เจอคันตาเรล นะคะ
One more here.
นี่เต็มเลย คันตาเรล คันตาเรลดอกใหญ่
More big kantarell.
คันตาเรล นี่ค่ะ เอามาเก็บอีกนะคะ ตรงนี้
Too much big.
นู่น คนนู้นเก็บ คันตาเรล นี่ค่ะ จุ่มนี้
And more down here.
คุณแฟนเก็บเพลินเลยนะคะ คันตาเรล You never been walk here?
No. Oh, here.
นี่คันตาเรล เจอเห็ดคันตาเรล เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ก่อน ไม่มีตะกร้าคือเขา มีอีกนะคะ เดี๋ยวไปเก็บอีกก่อน นี่ มาเจอ
I only pick big one, you know.
กลุ่ม เห็ดเหลืองนะคะ คันตาเรล อันนี้เป็นป่าใหม่นะคะที่มา
Good idea walk here.
เยอะมากมาก เห็นไหม
Exactly.
โห Many kantarell อย่าไปเก็บ
You never find so much chanterelle before.
ก่อนนะคะ We find but not big.
Not big and so much.
Here. นี่นะคะ คันตาเรลหมดเลย Never find big. นี่ เดินมาก็เจอเลย หัวส้มๆ เน่ายังบุ นี่ค่ะ โอ้ยขากวงๆ นี่เจอสองดอกนะคะตรงนี้ เจออีกแล้วสองดอก เห็ดผึ้งขาลายนะคะ นี่ดอกตะปุติปิ นี่ค่ะ สองดอกตรงนี้ มาเจอเห็ดผึ้งหวานนะคะ นี่ เจอดอกเดียวอีกแล้ว ดอกสวยๆเลย เห็ดผึ้งหวาน อู้ นี่ ดอกงามขนาดขาแน่นๆเลยนะคะนี่ โอ้ย เจอดอกเดียวนะคะ เห็ดผึ้งหวาน
So you have to take off this straight
บรรยากาศในป่านะคะ นี่ เห็ดขาวๆน้อยๆเต็มเลย บรรยากาศป่า เห็ดผึ้งขาลายอีกแล้วจ้า นี่ นี่สามจุ่ม สามจุ่ม แล้วก็ข้างล่างนู่นดอกหนึ่งนะคะ เห็นไหม หัวส้มๆ เดี๋ยวเราก็จะเก็บกันนะคะ โอ้ย ดอกนี้ได้อยู่ ได้อยู่นะคะ แน่นๆ ปึกๆ อันนี้ก็จะเก็บไปเลยนะคะ เดี๋ยวเอาดอกนี้ไว้ นี่ค่ะ มาเก็บดอกนี้กัน นี่ค่ะ จุ่มนี้สี่ดอกนะคะ เห็ดผึ้งขาลาย ผึ้งขาลาย แต่ว่าทำไมเป็นดอกสีนี้ ดอกสีน้ำตาลนะคะ นู่น มีอีกดอก นี่ก็เห็ดผึ้งนะคะ นี่ ที่รัก นี่ ได้เห็ดเยอะมากๆเลย ฮะ นี่ เห็ดผึ้ง เจออีกดอกแล้วนะคะดอกอ่อนๆเลยนี่
Think that one okay.
Yeah. นี่นะคะผลงานเก็บเห็ดวันนี้นะคะ คันตาเรลแล้วก็ เห็ดผึ้งหวานนะคะแล้วก็เห็ดผึ้งขาลายนะคะวันนี้ นี่ เห็ดผึ้งขาลายเต็มเลยวันนี้แต่ว่า แฟนจะกลับมาดูบอลนะคะ ดอกนี้สวยมาก เดี๋ยวมาผ่าดูข้างในกันนะคะ โอ้ นี่ ข้างใน ตันตึก สวยสวย ดอกอ่อนๆเลยนะคะนี่ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต้มกันนะคะนี่ ยังมีอีกงานนะคะคือ ตัดขาเห็ดคันตาเรลนะคะ นี่ค่ะ วันนี้คันตาเรลดอกใหญ่มาก ไปอีกป่าหนึ่งนะคะวันนี้ไม่ใช่ป่าเดิมนะ ไม่คิดว่าจะเจอนะคะไปแบบสุ่มๆ นี่ได้มาเยอะเลยวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะทำอาหารเย็น ซอสเห็ดคันตาเรลนะคะแฟนอยากกิน ติดใจ ปกตินางไม่กินเห็ดนะคะวันนี้ พอฉันมานางก็กินเห็ดเลยฉันพากิน เดี๋ยวตัดขาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาล้างแล้วก็ทำซอสเห็ด อันนี้เป็นซอสเห็ดคันตาเรลนะคะ ซอสเห็ดมันปูนะคะ นี่ ร้อนๆอยู่เลยนะคะนี่ มาชิมซอสเห็ดมันปูนะคะ ทำเองนะคะฉันทำเอง ทำให้คุณแฟนกินนะคะนางชอบ มาชิมกันนะคะว่าจะอร่อยไหม ซอสเห็ดคันตาเรลนะคะ อร่อยนะคะ อร่อย ทำเองนะคะ อร่อยมาก
Jeg tror at det som er først og fremst er viktig nå, er at president Trump og president Zelenskyj nå i morgen møtes, og at de er der sammen med europeiske ledere. For meg så vitner det om at man på amerikansk side også.